เอาละครับทุกคนครับ วันนี้เราจะไปเอาชีวิตรอดบนซากเครื่องบินกันครับ ขั้นแรกเราเข้ามานะเราก็ฟาร์มมันก่อนเลยครับอัพแคมป์ไฟนะ ในวันนี้นะครับเราต้องตามหาซากเครื่องบินนะครับ ซึ่งมันหาไม่ยากครับทุกคนมันอยู่ใกล้ๆนะ และเดี๋ยวเราก็จะต้องมีการสร้างรั้วด้วยนะครับ ล้อมซากเครื่องบินนะ เป็นการเรียกว่าสร้างฐานเครื่องบินตกนะครับ โอเคเราเติมไฟเลยครับ แล้วก็สร้างแผนที่มา ตอนนี้เราเจอบ้านเล็กนะครับ ตรงนี้เราเจอเหมืองนะ แต่ว่ายังไม่เจอซากเครื่องบินนะครับ ก็เดินตามหาต่อไป หาไม่ยากทุกคนซากเครื่องบิน ง่ายๆครับ บนซากเครื่องบินเนี่ยนะทุกคนครับซากเครื่องบินที่ตกนะ มันต้องมีอันนี้ด้วยครับ นี่เลย ซากศพลัทธินะครับ ผมเก็บไปด้วยเลย แล้วก็ผมว่าน่าจะมีพวกเครื่องมือหน่อยนะครับ อย่างเช่นขวานนะอันนี้ผมเก็บขวานไปด้วยครับ เอาไปวางไว้ที่ซากเครื่องบินน่าจะเข้ากันอยู่นะ อันนี้ก็เอามาวางไว้ที่แคมป์ก่อน เดี๋ยวค่อยเอาไปครับ เพราะว่าเรายังไม่เจอซากเครื่องบินนะตอนนี้ เฮ้ยทุกคนผมลืมไปเลยว่ะ ในคลิปนี้เนี่ยผมจะไปเอาชีวิตรอดที่ซากเครื่องบินใช่ไหมล่ะ แต่ว่าผมไม่ได้เอาคลาสแม่มดมาครับ เป็นคลาสโจรไฟในวันนี้นะ ก็อาจจะลำบากนิดนึงในการเอาชีวิตรอดที่อื่นที่ไม่ใช่แคมป์ไฟนะครับ เพราะว่าเราจะฮิลตัวเองไม่ได้ แปลว่าผมอาจจะต้องฟาร์มหา bandage มาเยอะๆนะครับ ถึงจะไปเอาชีวิตรอดที่นั่นได้ ตอนนี้เดินสำรวจมาประมาณนี้ครับ ยังไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าก็ยังไม่เจอซากเครื่องบินนะ เราต้องหาไปเรื่อยๆครับ เจอกล่องแดงครับทุกคนครับ ผมอาจจะได้เลื่อยหรือเปล่า อะไรวะเนี่ย โอ้เลื่อยว่ะ เยี่ยมเลย เพราะว่าผมได้ตัดต้นไม้ใหญ่ได้นะ แล้วก็เอาต้นกล้าเนี่ยไปทำรั้วรอบจุดเครื่องบินตกได้นะครับ แบบง่ายๆเลยนะ ทุกคนครับที่ผมบอกว่าซากเครื่องบินเนี่ย มันน่าจะหาไม่ยากหาง่ายๆเนี่ย มันชักจะไม่จริงแล้ววันนี้ผมหาไปขนาดนี้แล้วนะครับ ปกติเนี่ยบางทีใกล้ๆก็เจอแล้วนะ ตอนนี้เหมือนว่าจะต้องออกไปไกลขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าคิดในแง่ดีเนี่ยก็คือถ้าเกิดเราฟาร์มนานๆนะครับ หาไปเรื่อยๆเนี่ย ยังไม่เจอเครื่องบินใช่ไหม เราก็ได้เปิดกล่องไปเพื่อเป็นการหา bandage นะ โอเคทุกคนครับ ในที่สุดผมก็เจอเครื่องบินสักทีนะ กว่าจะเจอนะครับ เดินสำรวจไปขนาดนี้ ปกติอะบางทีนะสำรวจใกล้ๆแคมป์ไฟนะก็เจอแล้วครับ เจอง่าย อันนี้เล่นต้องสำรวจมาแคมป์ไฟเลเวล6เลยตรงนี้เลยครับ นี่แหละนะไหนๆก็เจอแล้วคืนนี้เลยครับ อยู่ที่นี่เลย คืนแรกนะครับ และเดี๋ยวคืนต่อๆไปเนี่ยผมค่อยเอาอุปกรณ์ของต่างๆมาตกแต่งนะครับตรงนี้ โอเควันนี้นะครับ ผมจะลองอยู่แบบนี้ อยู่แบบนี้เลยนะ บนปีกเครื่องบินนะครับว่าเราจะอยู่ได้หรือเปล่า ง่ายๆเลยทุกคนตรงนี้ดูปลอดภัยที่สุดแล้วนะครับสูงๆก็คือหันหลังออกมาให้หมาป่าเกิดด้านหลัง แค่นั้นแหละนะ แล้วก็มารอดูกันว่าจะรอดไปได้หรือเปล่า และตอนนี้ต้องบอกเลยว่าผมมี bandage เนี่ย9อันเลยนะครับแล้วก็มี med kit 2อันนะผมสามารถ heal ได้แบบนานเลย โอเคเตรียมตัวครับ กลางคืนแล้ว คือถ้ากวางมาผมว่ามันตีถึงอยู่นะ ไม่รู้ต้องลองดูก่อนครับตอนนี้ แต่วันนี้เป็นนกฮูก หมาป่าเกิดข้างล่างเป็นอย่างที่คิด แล้วเราก็จัดการมันเลยครับ นกฮูกมาเรารอดหมาป่าเกิดข้างล่างเราก็รอดครับ ชิวๆนะชิวๆ เดี๋ยวผมจะเอาแปลงผักมาปลูกในนี้ครับตรงนี้นะ แล้วก็ล้อมรั้วเป็นแบบเล็กๆแค่นี้พอนะครับ ผมหาต้นไม้ไว้เยอะมากที่บ้านนะครับ โอเคเช้าแล้วครับ ผลทดสอบแรกนะครับก็คือถ้าเราอยู่บนนี้นะหมาป่าทำอะไรเราไม่ได้ครับแต่ว่าถ้ากวางเกิดก็ไม่รู้ต้องรอดูครับ คืนนี้กวางจะหิวด้วยนะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะเริ่มทยอยขนของมาเลยนะครับของตกแต่งที่ผมได้หาไว้ มันอยู่ที่แคมป์ไฟนะครับตอนนี้ ผมมีขวานอยู่ที่นี่ที่แคมป์เนี่ย3อันเลยโคตรเยอะนะครับวันนี้ผมจะขนพวกซากสัตว์ไปก่อนนะ ซากสัตว์ถังน้ำมันนะครับแล้วก็ซากลัทธินะรวมถึงเศษเหล็กนะครับ แล้วก็ถือขวานไปก่อน1อัน คือขวานเนี่ยมันเอาไปได้แค่ทีละอันไงมันเลยแบบช้านะ แล้วผมก็ลืมหยิบไอ้นี่มาด้วยต้นไม้นะครับต้นไม้อยู่ประมาณเกือบ30ต้นนะครับระหว่างที่เราจะตัดใหม่ใกล้ๆซากเครื่องบินหรือว่าเราจะเดินไกลๆจากซากเครื่องบิน มาเอาต้นไม้ที่แคมป์ดีทุกคนคิดว่าแบบไหนจะเร็วกว่ากันผมว่าน่าจะพอๆกันปะตัดใหม่อาจจะง่ายกว่า เราได้ขวานมานะครับแล้วก็วางไปตรงนี้เลย เป็นอุปกรณ์ตกแต่งนะ คืนนี้กวางหิวครับแล้วก็ลองยืนที่เดิมนะว่ามันจะมีใครขึ้นมาได้หรือเปล่านะครับกวางอย่าเกิดข้างหน้านะไม่เอานะ กวางมันชอบเกิดข้างหน้าดิงั้นเราหันหลัง เฮ้ยโอ้ย อ้าว ขึ้นได้ขึ้นได้มันตีถึงมันตีถึง มันตีถึงทุกคน กวางหิวตีถึงครับ โอ้ย ชิบหายแล้วทุกคนชิบหายแล้วครับชิบหายแล้วครับฮิวก่อนโอเค ผมมี bandage ผมยังฮิวได้ ผมยังฮิวได้ทุกคน หนีกลับแคมป์กันเลยตอนกลางคืน โอเคปลอดภัยครับ อย่างนี้ก็หมายความว่าซากเครื่องบินตกนี่ไม่สามารถกันกวางได้เหรอวะ กวางยังเกิดและกวางตีถึงด้วยนะครับต่อให้อยู่ข้างบนปีกเครื่องบินสูงๆก็ตามนะเราต้องคิดวิธีการแก้ปัญหาแล้วทุกคนตอนนี้ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราหาที่ยืนพิงปะแบบสูตรเดิมไงสูตรผมสูตรเดิมนะก็คือยืนหลังพิงกำแพงนะครับจุดแคบๆนะกวางมักจะไม่เกิดแต่คืนนี้ลองเลย ผมเอาขวานกลับมาอีกอันหนึ่งครับ วางไว้ วันนี้นะผมจะลองยืนตรงนี้ไหม ตรงนี้ไหมทุกคน เพื่อแบบหมาป่าอาจจะเกิด แต่ว่ากวางอาจจะไม่เกิดก็ได้ กวางอาจจะไม่เห็นไหมล่ะ หรือไม่ก็ตรงนี้ไหม แบบเนี้ยได้ไหม หลังพิง อันนี้หลังพิงจนตัวเอียงเลยนะเว้ย ตรงไหนสักตรงหนึ่งอะตรงแบบโคนปีกเครื่องบินนะ วันนี้เรามาตกแต่งของกันครับ เรามีซากหมีกับซากหมาป่าแล้วก็ซากลัทธินะ ซากลัทธิวางนี่ครับ เพราะว่าเหมือนแบบเครื่องบินตกนะ แล้วก็คนขับก็ตกลงมาตาย นี่ มี story อีกแล้วนะครับ แล้วก็เครื่องบินเนี่ยล้อหลุดครับ ล้อหลุดมา แล้วก็เครื่องบินมันตกมาอย่างนี้ ตูมถลายมาตรงนี้นะครับถลายมานี่ทำให้เกิดมีสัตว์นะครับ สัตว์นานาชนิดเนี่ย ถูกเครื่องบินตกใส่แล้วก็ตายครับ แล้วผมก็ขอลองหลังพิงกำแพงตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ ว่าจะรอดจากกวางหรือเปล่า โอ้ยไม่รอด ไม่รอด ไม่รอด ต้องขึ้นต้นไม้ ขึ้นต้นไม้หนีกวางก่อน หลังพิงกำแพงไม่รอดทุกคน หลังพิงเครื่องบินไม่รอดโอเค แปลว่าเราไม่สามารถรอดจากกวางได้วะเราต้องหาวิธีแล้วทุกคนครับ วิธีที่เราจะรอดจากกวางไปได้ในที่แห่งนี้ ซึ่งมันเหมือนจะไม่มีวิธีเลยวะโอเคเรามาตกแต่งกันต่อครับ ตรงนี้ผมจะวางถังน้ำมันเลยกันนะ เป็นถังน้ำมันที่เราได้ออกมาจากเครื่องบินอะไรประมาณนี้ มีมาเยอะมากเลยนะครับ ถังน้ำมัน ทุกคนแต่ถ้าเราล้อมรั้วเนี่ยมันอาจจะขึ้นไม่ได้ก็ได้ปะกวางอ่ะต้องลองนะ เดี๋ยวผมลองให้ดูครับ ล้อมรั้วที่นี่ใช้ต้นไม้ไม่เยอะครับ แป๊บเดียวก็ล้อมเสร็จแล้ว โอเคทุกคนเสร็จครับ ตอนนี้เราก็ปลูกเลย เหลือก็แค่รอมันโตนะ และกำแพงฐานเครื่องบินตกของผมก็จะเสร็จแล้วนะครับ และเดี๋ยวเราค่อยมาดูว่าถ้าเกิดมีกำแพงแล้วเนี่ย กวางจะยังเข้ามาได้อยู่หรือเปล่า มันเริ่มโตไล่มาแล้วว่ะทุกคนครับ คืนนี้มันจะโตไหม คิดว่าอาจจะต้องรอเช้าเนอะคืนนี้แล้วก็เช้าอีกคืนหนึ่งถึงจะโต ลืมไปเลยทุกคนครับว่าผมมีแปลงผักนะ จัดเลยครับตรงนี้ ปลูกเข้าไป ปลูกซ้อนไปเลยครับ อันเดียวพอ โอเคทุกคนครับ ตอนนี้เนี่ยกำแพงของเราก็เสร็จแล้วนะ มีทางเข้าตรงนี้ด้วยครับ ทางเข้าอยู่ตรงด้านหัวเครื่องบินตรงนี้ เดี๋ยวคืนนี้เรามาทดลองกันเลยครับ ว่าถ้าผมยืนตรงนี้ ยืนตรงแบบสุดปลายเครื่องบินเนี่ย เข้าไปในพุ่มไม้ด้วยเนี่ยนะครับ กวางจะขึ้นมาได้หรือเปล่านะครับ ตรงนี้ ถ้าเกิดมันขึ้นมาได้ก็แปลว่ารั้วเนี่ยไม่ได้ช่วยอะไรนะ เดี๋ยวรอดูกันครับ โอเค ทุกคนจะมืดแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูกันมันมาว่ะ มันเกิดครับ แต่มันอาจจะเข้ามาไม่ได้ก็ได้ เฮ้ยเข้าได้ เข้าได้ มันเข้าได้แต่มันออกไม่ได้มันออกได้ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แต่มันออกได้มันอาจจะเข้าไม่ได้มันอาจจะเข้ามาไม่ได้ทุกคนถ้ามันออกไปแล้ว ผมหนีเข้ามาอยู่นี้ ผมแอบในนี้ก่อน แต่มันจะต้องเกิดอีกรอบหนึ่งถูกไหม ตอนนี้หมาเกิดแต่ว่าขึ้นไม่ได้ ตอนนี้ผมหนาวจนวิ่งไม่ออก เอ้ยผมจะตายเอานะถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้ยผมต้องเดินหนีไปขึ้นต้นไม้ก่อนว่ะ โอเค เฮ้ยเอาจริงๆนะทุกคน ผมว่าสรุปได้เลยครับแบบนี้อันตรายครับที่นี่เอาชีวิตรอดที่เครื่องบินตกนะครับอันตรายครับมีรั้วมันก็เข้ามาได้อยู่ดี ฉะนั้นผมต้องบอกเลยว่าการเอาชีวิตรอดที่ฐานเครื่องบินตกไม่สามารถเป็นไปได้ครับทุกคนครับ ต้องไปอยู่ที่อื่นนะทุกคนที่นี่อยู่ไม่ได้จริงๆดูจากสภาพของมันแล้วอ่ะ มันก็ดูไม่น่าอยู่อยู่แล้วนะ มันแบบดูแล้วแบบ ไม่ปลอดภัยเลยนะมันไม่มีรูมีอะไรให้หลบเลยนะครับก็คลิปนี้น่าจะสรุปได้เลยว่าอันตรายมากที่นี่นะครับสำหรับใครที่คิดจะมาอยู่ที่นี่คงไม่มีใครคิดนะอาจจะมีแค่ผมคนเดียวนะครับก็อย่ามาครับคลิปนี้น่าจะมีแค่นี้ครับทุกคนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้บ๊ายบายครับ